โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งานแอป Octopus เล่นเกม Among Us เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะผมได้เสียบสายในส่วนของ OTG ไว้แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Redmi Note แปด เปิดในส่วนของแอป Octopus ขึ้นมานะเวอร์ชันก็จะยังเป็น หกจุดศูนย์ อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีเกม Among Us นะครับก็จะเพิ่มเองเพิ่มแล้วกดเข้าเกมไปเลยไม่สนใจนะหน้าแรกทุกคนก็น่าจะเล่นเป็นแล้วนะกดโอเคไปโหลดเขาบอกว่าคนบ้าอะไรเพิ่งเกิดก็จะย้อนกลับไปปั๊บสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะมีคำถามว่าทำไมจริงมันใช้จอยได้นะแต่ว่าผมลองแล้วมันใช้ไม่ได้นะผมก็เลยต้องมาใช้วิธีนี้เล่นกับชาวโลกก็ไม่ได้นะผมไม่เล่นด้วยต้องได้ไปตั้งค่าใหม่นะนี่มาตั้งให้หมดทำไมผมเดินไม่ได้ครับเนี่ย เอาอนาล็อกมาใช้อะเฮ้ยมีการตายเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยตามเหลืองไปฮะต้องกดเองแหละฮะคราวนี้วิ่งได้เฉยกล้องครับดูกล้อง <laughs> ดูจอฮะ เหลืองวิ่งผ่านผมไปสรุปใครเป็นฆาตกรครับเนี่ย นั่นไงจีนจ๋ามาเลยเนี่ยนะครับมันมีในส่วนของจอยสติ๊กอยู่นะแต่ว่ามันกดไม่ได้นะมันเป็นไรนะมันมีให้ตั้งค่าอยู่แต่ว่าพอเรากดเล่นมันกดได้แค่เลือกเมนูนะกดแค่นี้ไม่ได้จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ Among Us ก็ไม่มีอะไรนะการตั้งค่าเราก็แค่ดึงสองปุ่มนี้นะครับลงมาคือ D-pad ครับตัวนี้ครับ left analog ปุ่ม analog ลงมาตัวที่เป็น multiplay switch นะครับแล้วก็ order นะตรงนี้ถ้าใครจะใช้งานต้องทำการซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับน่าจะประมาณนั้นก็น่าจะมีประมาณนี้นะในส่วนของการใช้งานถ้าใครจะใช้คีย์บอร์ดก็เลื่อนลงมาที่คีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าผมจะใช้เป็น gamepad นะครับ เอามันฆาตกรสองตัวเลยเหรอครับโหดไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในส่วนของเกม Among Us นะครับก็ลองใช้งานดูฮะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเล่นแบบมือถืออย่างนี้ในส่วนของมือถือก็น่าจะเล่นดีกว่าครับแต่ว่าผมลองเอามา test นะครับใช้งานดูเฉยๆเพราะว่าผมลองต่อแบบ ต่อแบบธรรมดาดูแล้วนะครับไม่ต้องใช้แอป Octopus นะครับมันไม่สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นได้ยังไงก็ใต้วิดีโอหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ